Wow.
สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะแม่ต่ายนะพาพี่น้องนะคะ มาเบิงอีกสูตรหนึ่งนะคะรักษาโรค lumpy skin นะคะ สูตรใดนะคะที่ว่าดีนะคะลองเฮ็ดเบิงเบิดคู่สูตรนะคะ พี่น้องคันงัวเฮาดีขึ้นก็ถือว่าดีนะคะ พี่น้อง สูตรนี้ก็มาแชร์
สูตรนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ นายศรัทธานะคะ โคตรพลายุกนะคะ เพิ่นนะคะได้ เอาสูตรนี้มาเผยแพร่นะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรชาวเลี้ยงงัวของเฮานะคะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายของเฮานะคะ เพิ่นเห็นว่าพี่น้องเฮานั่นมีปัญหากันแฮงนะคะ แล้วก็แบบว่าประสบปัญหากัน แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการรักษานะคะโรคลัมปีสกิน เพิ่นก็เลยแนะนำสูตรนี้ให้พี่น้องไปลองใช้เบิ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาเองนะคะ โตยาที่ใช้นะคะ หาได้ง่ายในบ้านเฮานะคะ เพิ่นเหลือโตนนะคะ เพิ่นเห็นว่าพวกเฮาประสบปัญหากันหลายไสสิงัวป่วยไสสิค่ารักษาไสสิค่ายานะคะ ต้องเสียเวลาเบิ่งดูแลกันนะคะ เพิ่นเหลือโตนซุมเฮานะคะ เพิ่นก็เลยบอกสูตรนี้มานะคะ สูตรนี้เป็นสูตรยารักษางูสวัดนะคะ อาการโรคลัมปีสกินที่เกิดกับงัวกับควายเฮานะคะ เพิ่นว่ามันมีอาการคล้ายๆโรคงูสวัดนะคะ เพราะว่าโรคงูสวัดนี่ ก็เกิดจากไวรัสคือกันตายสิเว้าให้ฟังคร่าวๆนะคะ
เดี๋ยวแม่กัน
เกี่ยวกับโรคงูสวัดเนาะ อาการงูสวัดนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะ วาริเซลล่านะคะ เกิดอาการบวมตามเส้นตามแนวประสาทนะคะ อาการของเพิ่นก็จะมีปวดแสบปวดร้อนบริเวณผิวหนังนะคะ เป็นฝีแดง เป็นตุ่ม แล้วก็แตกนะคะ แล้วก็ตกสะเก็ดนะคะ มันจะเป็นเหมือนกันเลยนะคะ ไอ้โรคลัมปีสกินก็เป็นแบบนั้นนะคะ เพิ่นก็เลยว่ายาตัวนี้มันรักษางูสวัดได้ เพิ่นก็เลยเอายาตัวนี้น่ะมาให้พี่น้องชาวบ้านเฮานั่นลองใช้เบิ่ง แล้วพี่น้องที่เพิ่นใช้นะคะ ส่วนมากก็ว่าหายนะคะ แม่ต่ายก็ได้มีโอกาสนะคะ งัวคอกแม่ต่ายเพิ่นก็เป็นคือกัน แม่ต่ายก็เลยได้มีโอกาสเอาสูตรนี้มาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นประโยชน์ให้เฮานำไปใช้นะคะ ทั้งที่เฮาได้ดูแลงัวเฮานำแล้วก็ได้ประหยัดต้นทุนไปนำนะคะ ของก็หาง่ายๆนะคะ พี่น้อง สูตรนี้นะคะ มันจะเหมือนเป็นยาเย็นนะคะ จะซอยรักษาอาการปวดแสบปวดร้อนของงัวเฮาของควายเฮาได้นะคะ ปวกนะเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ แล้วผสมกับน้ำข้าวนะคะ น้ำข้าวนี่ก็มีฤทธิ์เย็นคือกัน ในสูตรนี้นะคะ เพิ่นแนะนำให้ใส่ปวกที่มันอยู่เทิงต้นไม้นะคะ ปวกที่อยู่เทิงต้นไม้ลักษณะห้างของมันจะเป็นห้างปวกที่โป่งกว่าปวกอยู่ในขี้ดินนะคะ จอมปลวกที่เฮาได้มานะคะก็เอามาเผานะคะ พี่น้องเพื่อฆ่าเชื้อโรคนำนะคะ จะได้สะอาดนะคะ จอมปลวกก็จะได้เป็นจอมปลวกที่สะอาดนะคะ ได้แล้วนะคะเฮาก็เอาไปตำนะคะ พี่น้องตำให้มันละเอียดนะคะ สูตรนี้นะคะ พี่น้องเฮ็ดได้ง่ายๆนะคะ ของก็หาได้ง่ายนะคะ พี่น้องลองเอามาเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องสูตรใดว่าดีนะคะเฮาก็ลองใส่ลองซอยงัวเฮานะคะก็บ่เสียหลายนะคะคันเฮาเฮ็ดเต็มที่แล้วเนาะ ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือน้ำต้มข้าวนะคะพี่น้องน้ำต้มข้าวนี่ก็คือเฮาเอาข้าวเจ้านะคะพี่น้องใส่น้ำแล้วเฮาก็มาต้มนะคะ เฮาต้มเหมือนหุงข้าวนะคะพี่น้องหุงข้าวแบบบ่เช็ดน้ำนะคะก็คือต้มจนกว่าข้าวมันจะ น้ำข้าวจะเหนียวนะคะเหนียวข้นๆแหน่จักหน่อยนะคะเฮาก็ไปยินเอาน้ำมันนะคะเอาไปไว้ผสมกันกับจาวปวกนะคะ ได้ส่วนผสมทั้งสองอย่างแล้วนะคะให้เฮาเทผสมกันนะคะพี่น้อง เทผสมกันนะคะแล้วให้เฮาเอาไปกรองนะคะ แนวกรองมื้อนี้แม่ต่ายใส่ผ้าขะแยงนะคะแต่ว่า คันผู้ใดนะคะมีผ้าขาวบางก็ใส่ผ้าขาวบางก็ได้นะคะผ้าขาวบางก็แห้งดีแห้งนะคะก็กรองได้แต่น้ำเลยนะคะบ่มีกากติดมาเลยนะคะพี่น้องเวลาเฮาไปเช็ดโตงัวนะคะโตงัวเฮาก็จะบ่เจ็บบ่ระคายเคืองนะคะในแผลนะ แต่ว่ามื้อนี้แม่ต่ายก็ สะดวกนะคะแพรขะแยงนะคะเอาผ้าขะแยงกรองเอานะคะ อยู่คอกแม่ต่ายเองนะคะแม่ต่ายน่ะจะเช็ดโตก่อนนะคะพี่น้องก็จะใส่น้ำตัวที่เฮาได้มานี่ล่ะ ใส่น้ำตัวนี้แล้วก็เทผสมน้ำที่เฮาเช็ดโตก่อนนะคะ บัดทีนี้พอเฮาเช็ดโตแล้วเฮาก็ค่อยมาเอาน้ำที่เฮาเฮ็ดมานี่ล่ะค่ะจอมปลวกผสมกับน้ำข้าวที่เฮาได้มาน่ะมาทาอีกรอบนึงนะคะ แม่ต่ายว่าการที่เฮาได้เช็ดโตให้งัวน่ะมันจะเฮ็ดให้เหมือนว่าเฮาไประบายความร้อนออกจากโตงัวนะคะเหมือนตอนที่เด็กน้อยเป็นไข้มีคนเป็นไข้จั่งซี้นะคะเวลาเฮาเช็ดโตให้เพิ่นจั่งซี้เพิ่นก็ได้ระบายความร้อนออกจากโตเพิ่นจั่งซี้นะคะเพิ่นก็จะได้มีแรงขึ้นนะเหมือนขับความร้อนออกจากร่างกายเพราะว่าเป็นโรคนี้นะคะเพิ่นจะแสบปวดแสบปวดร้อนนะคะเวลาเฮาเช็ดเฮาก็ค่อยๆเช็ดนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันในแผลเพิ่นก็เจ็บในคิงเพิ่นอยู่แล้วจั่งซี้นะเวลาเฮาเช็ดเฮาก็ คอยซ้ำคอยได้นั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ซอยเพิ่นให้มันเต็มที่นะคะ มันก็จะซอยระบายความร้อนออกจากร่างกายเพิ่นได้นะคะมันก็จะเฮ็ดให้งัวเฮาดีขึ้นจั่งซี้เนาะ สูตรใดดีนะคะ สูตรใดที่เพิ่นว่ามันคักๆนะคะแม่ต่ายก็เอามาแชร์เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะเพื่อผู้ใดไปเลือกใส่สูตรใดนะคะตัวใดใส่ดีตัวใดใส่อันนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกแม่ต่ายแน่นะคะแต่ว่าแม่ต่ายน่ะเป็นแค่คนบอกว่าสูตรนี้ดีสูตรนี้ดีจังซี่นะคะแต่ละคนก็ไปเลือกใส่เอานะคะสูตรใดดีบ่ดีก็บอกกันได้นะคะ
แม่ต่ายสังเกตเห็นนะคะเวลางัวเพิ่นเลียโตเพิ่นนะเวลาเฮาทายาให้เพิ่นนะคะการที่เฮาทายาสมุนไพรนะคะเพิ่นก็ซ้ำได้กินยาเข้าไปนำนะคะก็แล้วก็ปลอดภัยนำนะคะงัวแม่ต่ายตัวนี้นะเพิ่นท้องนะคะแม่ต่ายก็บ่ค่อยกล้าฉีดยาให้เพิ่นปานใดนะคะย้านมันไปกระทบกระเทือนฮอดลูกเพิ่นนะคะเนี่ยเพิ่นเลียกินจังซี่นี่ก็ซ้ำเพิ่นได้กินจาวปัวกินน้ำเข้าไปนำนะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ซอยเพิ่นได้นะคะ
จังใดก็ไปลองใส่เบิงนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะติดตามเบิงกันนะคะอย่าลืมกดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ต่ายนำนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย